โอเคป่ะคลิปที่สองลุย ได้แบบยังไม่ได้
อะไร กันอะไรกันดื่มอะไรพี่ส้มกับพี่จ๋าไม่เล่นกับผมผมก่อนพี่พี่แหละอะไรวะก่อนพี่แหละคืออะไรวะ
โกรธพี่แล้วโกรธพี่แหละเปล่า
อะไร
โกรธเปล่าเขาจะพิมพ์ว่าโกรธเปล่า
ไม่รู้
อืม
แล้วเดี๋ยวทักบอกน้องหน่อย
นะ เมื่อกี้ไม่ได้ตาแรกของวันถ้าได้ตาแรกของวันอะขึ้นแดงแน่
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้แค่ดาวเมียละเจ็ดสิบห้าเลย เอ้าโบทก็อยู่ด้วยทำไมโบทไม่ตายด้วยกันนะทำไมต้องดัก
โบ๊ทเขาอยู่ในบ้านส้มอยู่ข้างประตู
คือรู้ไม่เกี่ยว เดินไม่ฟังไม่ทัน
ตาน ตานดุ๊บดุ๊บ
ลงไม่ดี
เห็นแล้วเมื่อกี้โบ๊ทอยู่ในบ้านเนี่ย
ตานก็ไม่อยู่วางขาย
เฮ้ยชุดนี้มาอีกแล้ว โอ้โห ของจริง ถือปืนก็รู้เลยของจริงขนาดไหน <laughs> เอเคดากอนน่าจะเวลตันแล้วตัวเนี้ย เวลเจ็ดแล้วเนี่ย มาปึ๊ดทับปึ๊ดข้างหน้าดูท็อปบอร์ดด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> ปึ๊ดปึ๊ดทาปึ๊ดปึ๊ดทาปึ๊ดทาปึ๊ดทาปึ๊ดปึ๊ดทาปึ๊ดปึ๊ดทาปึ๊ด
อ้าวใครยังไม่อยู่วางขาผมนะครับเนี่ย
ซ่อนตัว <laughs> เออด่านนี้ ลงพีคเลย
เออเมื่อกี้ลืมเอาชำระบะออกนะเดี๋ยวต้องไปลบทิ้ง
<laughs> ลบถึงกับลบทิ้งไงล่ะ
ทำไม ไม่เหมือนพี่บาสเลยวะไออันดับท็อป
อะไร
ดี แอล ศูนย์ อ่ะ
อืม
ไอดี เจ อ่ะ ก็ไปชื่อระเบิดพี่บาสเลย
แต่ใช่ก็ได้
ไม่ไม่ไม่ใช่พี่บาสลมไม่เยอะขนาดนั้น
คนตามมาเพียบเลย
ตู้หนึ่งไปเอเชีย น่าจะตู้หนึ่งแหละมันอาจจะ
อืม
ฉีกออกมา
ให้หลังคาบ้าน
รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตาย
เราจะลงบ้านรู มาแล้วจ้านั่นก็คือมีด ได้มีดจ้า
มัน
เดี๋ยวฟาร์มก่อนนะ หาปืนก่อน
เหมือนมันลงบ้านกลางเลยอะ
ใช่ใช่ลงบ้านกลาง
เอ้ยบ้านฟาร์มบ้านฟาร์มระวังอยู่ตรงรู ระวังตรงรู นี่แต่เจ๊เกี่ยวหัว
อืม
แต่
มาละ กับดักระบงระเบิดพร้อม
บ้านฟาร์มนะ
ละ เป้าไม่ล็อกว่ะไกลเกินมั้ง
อืม
จริงด้วยเป้าไม่ล็อก พยายามเล็งเป้าอยู่
บ้านบ้านฝั่งล้ม
น้ำฝานล้มเหรอชาร์จชาร์จชาร์จ ตามแล้วตามแล้ว
มีเพื่อนบอก
ระเบิดมีไหมคว้างเข้าไปเลย ช่วย
เรียบร้อย
เช็คเช็คกลับก่อนนะเช็คกลับก่อนนะ มีมีกลับมีกลับมีกลับเช็คแล้วไม่รู้มีกี่ลูกเดี๋ยวเช็คอีกรอบ
โอเค
<laughs> อย่างวันนั้น
ผมเติมเลือดแป๊บ
มันล้มมันล้ม เอ้า ไปไหนแล้วตายแล้วเหรอ <laughs> แล้วก็ยิงเพื่อนเต็มที่เลย เออเข้าไปปุ๊บงัดตั้มเลยเอ้าทำไมมันไม่ขึ้นจุดแดงวะกำลังสงสัยเอ้าเพื่อนดีกว่า
จ๋า
<laughs> เช็คกลับไงเมื่อกี้
โอ้ ยไม่มีของแต่งอะ เสียดายจัง
อันนี้เหรอ เอ เค เอส เหรอ วี เอส
อืม อ้าวแล้วเก็บไอวอลมาทำเพื่อ
มามามา
เสียดายเวลา
วิ่งไปละ เฮ้ยเครื่องเริ่มแหลกๆว่ะ ฟาร์มก่อน มีคนเดียวเหรอ คนอื่นเขาหนีไปไหนหมดวะ
อืมไม่รู้ไปลงเสือ
หนีกันหมดเลย ใส่ไปลงแล้วลงไปคนเดียวเลย
ตรงนี้มีเป้าซ่อง
เราสองเก็บเลยได้แล้วได้มากี่เลย
มันหายไปแล้วกระเป๋าอ่ะ ไม่ต้องมาเอาแล้ว
ไม่ได้แล้วเป่าสอง
อ่ะที่อ่านวงตรงนี้ไม่มีแล้วอ่ะ
ให้มีศพข้างล่างด้วยแสดงว่า จริงด้วย ไปลงสี ตอนนี้ขอคิวหนึ่งนะ <laughs> อย่าเพิ่งยิงกันหมดนะขอหนึ่งคิว
ผมบอกว่าใครเร็วใครได้
ไม่ทันเลยเมื่อกี้ไม่ทันเลย ตาแรกของวัน ไม่เป็นไรอะ ถึงใครจะยิงกัน ถ้ายิงล้มปุ๊บจะซ้ำเลยนะ <laughs> อย่างเมื่อวานอะ ขอแค่ตาแรกของวันก็พอแล้ว ใครจะยิงอะไรกันไม่สนจะซ้ำศพอย่างเดียว
ว่ามีครับก็
อืม ยังไม่มีกระเลย มีแต่บวก
ไปไม่ได้ยาเลยเกิน
กระสุนอันนี้เยอะมากเลย กระสุนแดงอะ เต็มไปหมดเลย
มีบอลลูนตกด้วยนะพีกอะ
เหรอ ตกตรงไหนอะ อ๋อ
ตกตรงนั่นแหละ
มันยังไม่มา ตรงที่จ่ามาร์คเป๊ะเลยนี่หว่า
เป๊ะเหมือนอ่านมา
เหมือน อ้าว
รูปเกมปะเนี่ย
จะไปใช่ไหม อ้าว เดี๋ยวกลับมานะ เดี๋ยวทิ้ง เดี๋ยวทิ้ง airdrop ให้ตรงนี้นะ เอ้ย ทิ้ง ice wall ให้ตรงนี้นะ อย่าลืมกลับมานะ อะไรประมาณเนี้ย
ต้องกลับไปไหมล่ะ
ก็เราอยู่ในวง เราก็ต้องกลับไป
แล้วเราวิ่งวิ่งกันดุ๊บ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 ไปนู่นเลย
ก็ฟาร์ม เราฟาร์มรอบนอกไง เดี๋ยวเรากลับไป ไปตรงนั้นแหละ ไปแคมป์ที่เดิมเรา
ไม่ ไม่ที่พูดอะคือนี่อยู่คนเดียว
<laughs> อ๋อโอเค เดี๋ยวกลับไปที่เดิมแหละ เราจะไปแคมป์จุดนั้น
ไม่ อะมีเรื่องแล้วมีเรื่องไปแล้วไม่ต้องมาก็ได้
มาแล้ว มาแล้ว หาเกาะอยู่ตอนนี้ไม่มีเกาะเลย
อ่ะไอ้นั่นไงเกาะบนบ้านนั่นไงเกาะสองอ่ะ
บนบ้านไหน
เนี่ยบ้านล่างเนี่ยบ้านนู้นน่ะตรงตะลุงที่โหนไปลงสีอ่ะมีเกาะสอง
อ่าเราไม่รู้ กลับไปเอาก่อน จึ๊บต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 ึ๊บ มีเห็ดด้วย ไม่ได้กินเลย มันต้องมีคนโหนสลิงมาดิ
โคตรเยอะ
อะไรอ่ะ
โคตรเยอะ
ไอ้วอ
ไม่มีสักลูก
โอ้โห
อ๋อมี ลูกหนึ่งพี่ส้ม
<laughs> มันไม่ให้เหรอ
ไปเลย อะไรงั้น จะได้ปั๊มต่อ
แคมป์เลย แคมป์เลย วงเหลืองไม่มีคน
แคมป์ แคมป์ไหนไปแคมป์ไหน
ไปโรงพยาบาลไหมแคมป์โรงพยาบาลไหม เราจุดที่เราแคมป์บ่อยมากที่สุดโรงพยาบาลนะ
ไม่
ไป ไปโรงพยาบาลดีกว่า โรงพยาบาลตรงบ้านเอล คือพีคนี่เป็นเรายึดจุดได้ละ เขาลูกนี้ทั้งลูกเป็นของเรา <laughs> วิ่งวน
มียาตรงนี้ด้วยเก็บมาได้ละยาสองกล่อง
เออยาไม่มีว่ะ โดนมันก็บินอยู่แถวเนี้ยนะ
อืม มันบอกว่ามันจะอยู่เป็นเพื่อนเรา
โอเค จะให้มันเช็คคนด้วย โรงพยาบาลไม่มี โรงพยาบาลไม่มีคน
ไป ขึ้น
<coughs> สั่งได้อย่างใจโดน <laughs> แต่เหมือนว่ามีคนฟาร์มของไปแล้ว มี เอ็ม สิบสี่ นะส้ม บ้าน แอล ชั้นล่าง
ไม่เอาแล้วมันใส่สองกระบอกมันจะดูไม่โก้นะ
อ๋อ อุ้ยโก้นะ ยิงปุ๊บสลับปั๊บปั๊บ ยิงปุ๊บแม็กหมดสลับปั๊บปั๊บอะไรเงี้ย
ถามถามไหมว่าจะสลับทันเปล่า
แคมป์อยู่ที่นี่เลยจ้า
ไม่เจอหมวกเลยอ่ะ
อ้าว บอลลูนกลับมาที่เดิมอีกแล้ว ป๊าดจิโทนี่ คิดจะใจดีแท้
มันอยู่กลาง
กลับ
กลางทุ่งเลยนะถ้าจะไปเอาอะ
เออ กลางทุ่งเลย ใช่
คุ้มเหรอ
ไม่คุ้ม ใครไม่มีไอวอลนี่มาเอามาเอา มีไอวอลป่ะโบท
มีมีมีต้องรู้
อันนี้นี่นี่มาเก็บลูก พี่มีสี่ลูกแล้ว ทิ้งให้นะเป็นหก มีหก
เพื่อนเพื่อนมี
เพื่อนมีเพื่อนทิ้งให้พี่ลูกหนึ่งมา หรือเพื่อนก็ปั๊มปะ เอาไอวอลมาเอาปั๊มด้วยปะเนี่ย น่าจะปั๊มไอวอลด้วยหรอมั้ง เอาเพนกวินมาเห็น อ้าวไม่ใช่นี่ว่า แพนด้า มองไงเป็นเพนกวินวะ
เป็นขึ้นตัวอ้วนเองเหรอ
บอลลูนมาแล้ว บอลลูนนี่รักเราดีจริง
จะไปเอาเหรอ
ก็อยากไปเอานะ เพื่อจะหาสโคป
มันเสี่ยง มันเสี่ยงต่อการจะไม่ได้กลับมา
ใช่ เพราะมันอยู่กลางทุ่ง ต้องเสียสละคนหนึ่งอะไปเอา นี่ไง เพื่อนไปแล้ว
นั่นไง
เพื่อนโดดเลยนะ
ถ้าว่าเพื่อน <laughs> ถ้าเพื่อนรอดก็คือ เราก็ได้ของแล้วเพื่อนไม่รอด เรา เราก็
ไม่ไม่ถ้าเห็นเลือดเพื่อนรถเราต้องรีบวิ่งไปช่วย
<laughs> นั่นอยู่กลางทุ่งนะ ยี่สิบเจ็ดคนอะวงดูวงเด
เพราะว่าที่พีคมันที่ที่เกาะสวรรค์มันจะตึงกว่าไอ้ชำระบาป
อืม สมณบาปมันกว้างเนาะ มันไม่ค่อยนี่กลับมาแล้วกลับมาแล้วได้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 
ใจนะดีใจเห็นได้
อืม
นาน
โอ้ตกใจนึกว่ามีคนวิ่งตามที่ไหนได้ <laughs> แพนด้าวิ่งตาม เห็นหัวแพนด้านึกว่าคนเมื่อกี้จะควักปืนแล้ว ส้มดูตรงสลิงอ่ะเดี๋ยวจะมีคนโหดขึ้นมาปะเขาไปได้อะไรมา โอ้นี่นี่นี่เต็มเลยไอวอล อ่ะมาเก็บเอานะ
ไม่เก็บอะของส้มอยู่ข้างนอกใครเก็บตาย
อ๋อ
นั่นน่ะแบ่งไปส้มเอาแค่นี้แหละ
โอเคโอเค แต่ส้มคอยดูตรงนั้นไว้ละ คนมันจะขึ้นมาจาก โพชินกหนสลิง
อ้าวมึงไม่เก็บไอ้หรอข้างใน
มีเยอะมีเยอะทิ้งไว้ก่อนไง เดี๋ยวเก็บ
อืม
ใครยังไม่มีเก็บเก็บเงี้ย
ออกประมาณว่าคนมาอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะให้เขาไป
อืม
ให้เอาเรื่องเก็บ
ระเบิดตู้มเดียวหมดเลย โบ๊ทได้โบ๊ทมีกี่ลูกอะ
มีสามครับ
มามาเอาที่พี่มาที่พี่ อ่ะไปอีกสองลูก เพื่อนเราก็ปั๊มด้วยปะ รอแล้วจังหวะเนี้ย ส้มโป่งขอคิวเดียว รอบนี้น่าจะได้คิวหนึ่ง
โอ้โห โดนจะมาหาเราอีกแล้ว
แอร์ดรอปตกข้างล่างเลยนะใกล้ๆเลย
อ้าว อ้าวกระเป๋าเต็ม
เก็บ
ทิ้งอะไรดิ
ทิ้งกระสุนกระสุน โอ้โหไม่ต้องไปไหนแล้ว
โอ้โห ทิ้งผิดกระสุน
โอ้แต่วงขนาดนี้ยี่สิบเจ็ดคนเอาอะตึงอยู่เลย ตึงมาก ระวังระเบิดเถอะ ถ้าเราอยู่บนนี้ต่อระเบิดตุ้มตับตุ้มตับเนี่ยเตรียมตัวปิดหน้าต่างเลย <laughs> เขาไปตั้งไหนกันหมดว่าคน เหลือยี่สิบสองคนละ
เขาวิ่งหาไงเขาไม่ได้แคมป์
ไม่ก็ มาวิ่งมาเจอเราหน่อยไม่ได้เหรอ <laughs> เงียบกริบเลยจ้า สิบเก้าคน อย่าบอกที่หนึ่งอีกแล้วอะ เอ้ย จะเทพไป
ใครโดด
จ่าโดด ที่หนึ่งแบบ แบบไม่ได้ยิงใครนี่ก็จะก๊อตไป
ไม่มีทาง มันจะเหมือนเมื่อกี้สุดท้ายลุมกันยิงเลย
เออ วงสุดท้ายอะ ตุบตับ ตุบตับ ตุบตับแน่ เนี่ย วงเนี้ย วงเนี้ย แล้วอีกวงหนึ่งให้ดูนะ ปุบปับ ปุบปับ ปุบปับ
แล้วเราต้องเราต้องก็จะดาวก่อนคนแรก
ข้างล่างไม่มีใครขึ้นมาเลยวะ
จ๋าเดี๋ยวมันก็มาใจเย็นๆไม่งั้นจ๋าก็วิ่งไปเลยไปวิ่งไปนู่นนะหา airdrop อะแต่ก่อนบ้า airdrop ไม่ใช่เหรอ
ใช่ <laughs>
เห็น airdrop ไม่ได้ตาย airdrop ทุกที
นั้นเป็นเมื่อก่อนไปแล้ว
ตายที่แล้วก็ไม่มีอะไรติดตัวตายมามีอะไรติดตัว
วงต่อไปอยู่ที่เราอยู่ที่เรา บ้านฟาร์มข้างล่างน่าจะมีคนแน่เลย มีคนแคมป์ โอ้ย
พี่
เฮ้ย เฮ้ย เอาว่า เอาว่า อืม
เอาอยู่ตรง
อยู่
มุมเลยอะ
อยู่ เออ อยู่ใกล้มาก อยู่แถวนี้เรา
อ้าว โรงเรียนโรงเรียน
โรงเรียนของเราน่าอยู่
โร
วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว
งเรียนมีตัวนะคะ ไม่ต้องวิ่งทำไม
วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว เดี๋ยวดูข้างล่างแล้วกัน
วิ่งไปไหน
ยิงข้างล่างดีกว่า จองแล้วต้นไม้ต้นนั้น ต้นนี้ แต่จองต้นนี้
นี่จองเขียนชื่อเลยมีคนมีคนมีคนว่างมีคน
ตรงไหน
มีมี
เฮ้ย เจอแล้ว มาแล้ว เอาส้มยิงได้ไหม ยิงได้ไหม
อ้าว
เรียบร้อย เพื่อนโป้งเดียวแตก
ระเบิดของฉัน
<laughs> ไปไม่ถึงเลย เพื่อนโป้งเดียวจอดเลย
อืม เออต้องเอา damage เฉยๆก็ได้
<laughs> มาไหมมีไหม ยังไงยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว โบทยิงแล้ว ไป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 ยิงไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น เหมือนจะอยู่ฝั่งนู้น นี่นี่นี่ยิงแล้วยิงแล้ว ขอขอคิวขอคิวขอคิว <laughs> นี่ไงมาแล้วมาแล้ว ลงไปแล้วลงไปแล้ว โอ้ย ลั่นช้ามาก ระเบิดไม่มีอยู่นอกวง เข้าวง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 ล้มล้มล้มให้หน่อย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 อยู่นอกวงล้มให้หน่อยโอ้ยใครยิงอ่ะ
เสียชีวิตมันเสียชีวิต
<laughs> ส้มยิงเหรอนอกวงเหรอ
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
เฮ้ย
ดอก
มันยิงมันยิงจากนู้น ก้อนหินก้อนหิน ไม่ได้ก้อนหินสลิงสลิง สลิงสลิงมีตัว
ไม่เห็น
มีอันนี้มาศพนี้มี
อ๋อเห็นละ
เอาปืนนี้กัน มองไม่เห็น ก้อนหินข้างล่างเหรอ ตรงนั้นมีกี่ตัววะส้ม
ต้องเห็นตัวเดียว
น่าจะมีตัวเดียว
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งพี่น้ำ
อุ้ย โอ้โห สองตัว ก็วิ่งมาโง่เกิน ห่วงจะคิว <laughs> อยู่ฝั่งนู้นสี่ตัว สี่ตัว คนละที่เดียวกัน ห่วงอยากจะคิวอย่างเดียว วิ่งเข้าไปโดนยิงตายเลย เนี่ยอยู่เนินเนี้ยโผล่ไปอะระวังด้วย เนี่ยนอนอยู่เนี่ย นอนอยู่เนี่ย นอนอยู่ นอนอยู่ <laughs> ตายเลย <laughs> มันนอนเนียนมาก <laughs> ส้มได้คิวไหมไม่ได้คิว
เข้ามาแต่คนโหดทั้งนั้นเลย
<laughs> อย่าบอกว่าขึ้นแดงแล้ว เอ้ยแดงแล้วว่ะ เอาว่ะ เฮโรอีกแล้วอ่ะ
แดงแล้วเราออกจากที่เราไปเลย
ได้เชื่อแล้ว ได้เชื่อแล้ว